น้ำเขาเอง มันช่วยความน้ำไม้อะ
เวลาเขาเดินป่าเดินเทรลอะไรเงี้ย
พ่อพอแล้ว
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาไปเดินป่าในเส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำนกกกนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กจังหวัดสกลนครนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติแห่งนี้นะครับ มีความสวยงามนะครับ ทั้งด้านวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับ มีถ้ำและน้ำตกลำธารนะครับ ประทับใจมากๆนะครับ น่าจะถูกใจสำหรับสายเดินป่าแน่นอนนะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
กัดลิ้นตัวเอง ใครใครรองเท้าเพื่อนดีมั่ง
เป็นไงพวกเรา
เดินป่ามากกว่าหนูว่ายังอยู่ที่ ผาหมอบยังมีทางเดินแบบนี้ นี่
อย่าใส่สระอีผิดที่แล้วกัน นี่นี่นี่อันนี้เขาเรียก ต้นกระบอกนี่ ต้นกระบอกมันจะ มันจะมีลูกแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมลูกมันไหมนี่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 ลูกแบบนี้ มันกินได้เลยนี่
พ่อกิน
แต่นี่เขาผ่าแล้วมันมันเป็นอันที่มันผ่าออกแล้ว ถ้าถ้าอันไหนที่มันยังไม่ผ่า หาลูกที่มันยังไม่ผ่านี่นี่นี่
นี่พ่ออ้าปากพ่ออ้าปากพ่ออ้าปาก
นี่นี่ ลูกแบบนี้ถ้าถ้าเราผ่าไป เห็นไหมที่เขาเอามาขายเป็นถุงนะนี่นี่ลูกกระบอก
อ๋อไอเม็ดนี่ไง
ใช่ใช่ใช่มันคือเม็ดไอตัวนี้ไอตัวเม็ดไอตัวนี้
ยืนไม่ได้เลยว่ะ
อร่อย มันดี
คุณ
นี่นะครับเดินป่าที่นี่ครับเราต้องสังเกตหาลูกศรนะครับเขาจะมีลูกศรบอกอยู่กับพื้น
ลูกศรโคตรเท่
ให้เราสังเกตได้ดี
อ๋อมันมีจุดแยกไงมันมีทางแยกเข้าไปตรงนั้นเล็กๆอ่า
ใช่ใช่ หมายถึงพืชที่ไม่สามารถ เอ่อ อะไรเนี่ยไม่ไม่สามารถ แพร่นะน่าจะ อ๋อไม่สามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้แบ่งเป็นสองชนิดคือ พวกที่มีคลอโรฟิลล์ พวกนี้สามารถปรุงอาหารเองได้เช่นสาหร่ายเฟิร์นมอสตะไคร่น้ำพวกไม่มีคลอโรฟิลล์พวกนี้จะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้แต่จะรับอาหารโดยการดูดซึมสาร สารอินทรีย์ที่ได้จากการย่อยสลายเช่นเห็ดลายีสต์ เดี๋ยวมาถึงจุดนี้
เราจะไปวัฏจักรของน้ำใช่ไหม
ไปวัฏจักรของน้ำไปถ้ำนกกกไปต่อ
ไปวัฏจักรของน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ที่เราแปลก
ได้ยินเสียงน้ำแล้วจริงด้วย ดู
อุ้ยแม่ถ่ายรูปให้หนูด้วยได้ไหม อืมโอ้โหคือเราต้องข้ามน้ำไปแล้วเนี่ย
เห็นลูกศรไหมนี่เราต้องไปนู่น
มาแล้วก็จะเหยียบมันไม่ได้
โอ้โหเย็น <laughs> โคตรเย็นเลย
เรียนเหรอ มันช่วยความนะไม้อะ
อืม เวลาเขาเดินป่าเดินเทรลอะไรเงี้ย
พ่อพอแล้ว
สังเกตลูกศรให้ดี
น่าจะลื่นนะแถวเนี้ย
ไม่ลื่นไม่ลื่น
อ๋อ
หินมันแน่นอยู่
เฮ้ย ไม่แต่ไม้ที่ ตัดเลย
นี่เจ้าหน้าที่นี่ไง
มันไม่เสร็จแล้วก็ตัดออกมา
โหยังสวยอ่ะแม่ ดูดิ โห ถ้าเรามาเองถ้าเรามาเองเราจะกล้าเดินมาไหมเนี่ย อุ้ย
ถ้าเรากันดี
มามามา โอ้อันนี้มันเป็นขึ้นไปก็ได้ปะครับ โอ้ น้ำหวาน วางไม้ตรงนี้หรอกลูกวางไม้ขาลงค่อยมาเอา ค่อยๆลูกค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆนั่งลงมาเรื่อยๆก็ได้เออ อย่าน้ำปั่นหน้าห่วงกว่าอีก
อะไร
<laughs>
ล่าสุดหัวสั่นแล้ว
มันเป็นอันนี้เลยอ่ะ
เจ็บ
ดูนี่ปั่นถึงกับคานลงเลย
เนี่ย หนักกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ เจ้าหน้าที่ผลถ่ายรูปน้องผมมาถ่ายรูป
แล้วไปไหน
เฮ้ยมันลอดไปได้หรือเปล่านี่
ก็ใช่ไงหนูเห็นก่อนทุกคนอีก
นี่เข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามา
มาได้เหรอ
เข้ามา ลูกศรมานี้เหรอ
เออเออน่าจะให้เขา โอ้ ตรงนี้สวยมาก
ทำไมพวกเธอเธอต้องก้มหัวด้วย
อุ้ย คนดูนู่น
พ่อกลัวมันหัวชน ลูกศรมานี่จริงเหรอ
จริง
อ๋อนู่นนู่นนู่นมันมีนู่นอ๋อเราลอดถ้ำมา
ไม่กลัวหินถล่มเหรอ
มันไม่ถล่มหรอกลูกถ้ามันถล่มมันถล่มนานแล้ว โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ โอ้โห น้ำมันเนอะมา งูเขียวหรอกงูเขียวงูเขียว
ไปทางไหน
วิ่งมามันอยู่ในต้นไม้ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
หนูเจองูมันเลื้อยอยู่ข้างๆหนู เขียว
จากจุดนี้นะครับเราสามารถจะเดินไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับเพราะว่าทางเดินมันจะวนเป็นวงกลมนะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเลือกที่จะไปทางเลี้ยวซ้ายไปทางภูพระธาตุนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการลักษณะการย้อนศรจากลูกศรปกตินะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับได้ให้ข้อมูลว่านะครับเคยมีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินหลงป่าบริเวณนี้นะครับ เดินไปถึง บริเวณผาดงก่อซึ่งห่างจากที่นี่ไปพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นนะครับเจ้าหน้าที่จึงแนะนำว่าก่อนเดินป่านะครับให้ทำการลงชื่อแจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้ทราบก่อนนะครับเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินต่างๆนะครับเพื่อจะได้ทำการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
ต่อไป ว้าย <laughs> มันลื่นอ่างดีกับมันด่ากำคนจำเบ้า หุยนี่มันหน้าผาอะไรกัน
ตอนที่สูงเอ้ย
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
นี่แหละ
นั่นแหละนั่นแหละทางนี่แหละดูสังเกตรอยตีนคน นี่นี่มามามานี่นี่นี่
ไม่เห็นมีลูกศร
เชื่อพ่อนี่นะ
สรุปหน้าผาหินที่เราเห็นเมื่อสักครู่นั้นก็คือบริเวณของภูพระธาตุนะครับเป็นจุดชมวิวที่เรียกได้ว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเส้นทางเดินป่าของที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถมองเห็นวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากครับ
เหยียบได้ไหม
มันเป็นหนาม ขึ้นขึ้นขึ้นไปอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เหมือนหวีน้ำหวานเลยอะต้นแต้
<laughs> มาฆ่าแต่เห็นไหม บ้านพ่อเรียกบักแต่ ไปวิ่งเดินเดินเดินภูพระธาตุ โอ้สูงกว่านี้อีกขึ้นไปลูกขึ้นไป
ถึงแล้ว
อู้นึกถึง
มันเหมือนทำ
มัน
ที่ไปออกค่ายอยู่ดอยเลยนะลูก
บันไดมาให้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ โอ้พวกเธอ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง สนุกไหม
หนุก
สนุก <laughs> สนุกเนื้อหน้าตาเป็นงั้นวะ พวกเธอมาเดินไปข้างหน้าก่อนพ่อเดี๋ยวไป พ่อกลัว
ไม่น่าเอาไม้มันเด็ก
โอ้อย่างสวยอะดู เหมือนแบบเหมือนเราเดินอยู่บนไอ้ ยุคจุลศิษย์
ใช่หรอ
ในเรื่องไอ้นั้นน่ะ เรื่องไอ้อะไรนะ เรื่อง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 ก็อดซิลล่าเอ้ย เรื่องเรื่องเรื่องอะไรนะคิงคองคิงคอง หูดูดิ ระวังลื่นนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหม
ได้ได้เวลาเล่นน้ำแล้ว
อุ้ยผีเสื้อ
ในบางช่วงของเส้นทางการเดินป่านะครับ อาจจะมีบางช่วงนะครับที่มันทางขึ้นลงค่อนข้างชันนะครับสำหรับเด็กหรือว่าคนที่ อายุเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ
ทอง ฮึ ถ้ำท้องช้าง ฮึ วนที่เดิมยังไง
ไม่
นู่นนู่น
ไม่ได้ให้ไป
นู่นมันมีแสงลงมาแสดงว่ามันมีรูตรงนั้น
รักใหญ่ เนี่ยจริงด้วย
รักใหญ่ไฟสูง
ติ้วข้าว ติ้วขาว เออ ติ้วข้าวเลย
อืม
เอา มากล้วยไม้ เอาฝืนห้าร้อยเหรอ
และแล้วการเดินป่าในครั้งนี้ของเราก็ได้สิ้นสุดลงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับ หากชอบคลิปนี้ยังไงกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องน้ำปั่นน้องน้ำหวานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ